พวกคุณจำได้ไหมครับว่าสมัยเรียนหนังสือวิชาอะไรที่คุณชอบมากที่สุด บางคนอาจจะยังเรียนอยู่แล้วรู้ด้วยว่าชอบอะไร บางคนผ่านมานานแล้ว จำได้ไหมว่าชอบอะไรและชอบเพราะอะไร ส่วนตัวนะครับผมชอบเรียนวิชาภาษาครับไม่ว่าจะเป็นภาษา Thai ภาษาอังกฤษภาษาฝรั่งเศสภาษาบาลีอะไรเรียนชอบมากเลยนะครับเพราะว่าอะไรทราบไหมฮะ ตอนอายุ 13-14 ผมคิดได้แค่ว่า มันดูเท่อะเวลาพูดภาษาต่างชาติได้พูด Thai คำอังกฤษคำมันดูเท่มันดูไม่ใช่คน Thai ก็คิดได้แค่นั้นนะฮะเพราะเด็กอายุแค่นั้นเองสมองมีแค่นั้นนะครับ นอกจากนี้แล้วเนี่ยวิชาหนึ่งที่ผมชอบมากเลยนะฮะ อย่าขำนะวิชาแนะแนวครับมันเป็นวิชาที่หลายๆคนเรียนแล้วบอกว่าเรียนสนุกลุกนั่งสบายครูไม่สอนเด็กไม่เรียนใช่ไหมฮะ ผมโชคดีมากที่ได้เรียนวิชาแนะแนวในสถานที่ที่คุณครูสอนด้วยวิธีที่เรียกว่า inquiry based คือใช้คำถามถามเสมอว่า เฮ้ยโตขึ้นเธออยากเป็นอะไรนะฮะมาเรียนเนี่ยโตขึ้นเธออยากเป็นอะไร เธอเข้าใจคำว่า อนาคตของโลกไหมและเธออยากเป็นคนแบบไหนคือเด็กในวัย14จนปัญญาตอบครูไม่ได้จริงๆนะครับอยากเป็นอะไรผมก็ตอบครูว่าเอาอยากเป็นหมออยากเป็นครูอยากเป็นทหารอยากเป็นตำรวจอะไรต่อมีอะไรใช่ไหมฮะครูบอกไม่ใช่ อยากเป็นคนแบบไหนยิ่งตอบไม่ได้ใหญ่เลยนะครับ เวลาผ่านไป20ปีครับผมกลายเป็นครูเองครับดูได้จากเสื้อผ้านะครับแม้จะดูเป็นอบต.นะครับแต่ผมเป็นครูนะครับแล้วก็คีปลุกของครูเอาไว้ว่า ถ้าเราถามลูกศิษย์ของเราด้วยคำถามเดิมครับว่าโตขึ้นเธออยากเป็นอะไร และเธอคิดว่าเธอเป็นประชากรโลกหรือยังไอ้คำว่าประชากรโลกมันเพิ่งมานะฮะ แปลกใจมากนักศึกษาผมยกมือตอบกันระนาวเลยครับอยากเป็นโปรแกรมเมอร์อยากเป็น Data Analyst อยากเป็น Prompt Engineer ผมคิดในใจ what the hell มันคืออะไรเนี่ยไม่เคยรู้จักเลยนะฮะ ทราบไหมว่าอาชีพเหล่านี้มันเกิดขึ้นมาพร้อมกับแนวคิดเรื่องของความยั่งยืนแนวคิดที่มันกลายเป็นภาษาโลกไปแล้วนะครับดังนั้นผมเลยคิดรู้สึกว่าถ้าเกิดเราถามคำถามนี้กับตัวเราเองเราจะตอบได้ไหมว่าเราอยากเป็นอะไรเหมือนเด็กๆพวกนั้นนะฮะ เอาเป็นว่าพูดถึงเรื่องความยั่งยืนซึ่งเป็นเรื่องใหม่ๆเนี่ยผมว่ามันเป็นภาษาที่คล่องปากของคนยุคใหม่ค่อนข้างมากนะครับแต่เคยถามตัวเองไหมครับว่ามันคืออะไรครับมันแลดูเป็นเหมือนเรื่องที่ไกลตัวของเรามากหรือบางครั้งพูดถึงความยั่งยืนกับธุรกิจเพื่อนผมบอกว่าอาร์ต เหมือนนายอะเอาพระไปเทศในตลาดหลักทรัพย์ เขาไม่สนใจหรอกว่าปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิแปลว่าอะไรนะฮะเขาสนใจแต่ว่าเขาจะทำธุรกิจผมว่าไม่ใช่นะเราตีโจทย์กันผิดหรือเปล่าถ้าเราบอกว่าความยั่งยืนแปลว่าความดีการทำเรื่องของความยั่งยืนเป็นเรื่องของการทำความดีผมว่ามันผิดนะฮะ เนื่องจากเรามองว่า คอนเซปต์อันนี้เป็นคอนเซปต์ที่ใหม่ก็จริงแต่ไม่ได้ใหม่มากผมถามเพื่อนว่าคิดอะไรว่าในบริบทของสังคม Thai เนี่ยมันมีอะไรป่ะที่พูดถึงความยั่งยืนมาตั้งแต่เราเด็กๆแล้ว เพื่อนผมก็ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกอ้อ ข้าวทุกจานอาหารทุกอย่างอย่ากินทิ้งขว้างเป็นของมีค่านะฮะผมก็ใช่ใช่เรื่องของทรัพยากรนะมันมีอะไรนอกจากนี้ไหม เกิดเป็นคนอย่าเห็นแก่ตนและดีเห็นกันรักกันนะครับก็ใช่อยู่นะฮะดังนั้นผมคิดและเพื่อนผมอธิบายอยู่ด้วยความที่ไม่รู้มาก่อนแต่ชัดเจนมากเลยว่าเรื่องของความยั่งยืนเป็นสเปกตรัมที่มันไปตั้งแต่เรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับจนถึงเรื่องของคนและสังคมครับทำอย่างไรดีครับที่เราจะทำให้เรื่องของสิ่งแวดล้อมเศรษฐกิจคนการเมืองมันบูรณาการเข้าเป็นเรื่องเดียวในห้องเรียนของเราครับนี่คือโจทย์ที่ท้าทายครูยุคใหม่อย่างผมเป็นอย่างมากเลยนะครับ เราบอกว่าถ้าเกิดเราจะคุยให้กับนักศึกษาฟังเรื่องของความยั่งยืนเนี่ย อันดับแรก What's in it for me มันมีอะไรอ่ะทำไมฉันต้องรู้มันผมเคยถามครูสมัยมัธยมว่าจะเรียนแคลคูลัสไปทำไมเนี่ยครูไม่เห็นมีไปใช้ได้เลยนะฮะเด็กถามเหมือนกัน ผมมีภาพที่เรียกว่า analogy ให้เด็กฟังครับผมบอกว่าเนื่องจากครูเนี่ยชอบภาษานะ คิดแบบนี้ ภาษากับเรื่องของความยั่งยืนมันคือเรื่องเดียวกันหรือคล้ายกันครับเด็กถามผมว่าเป็นอย่างไรทำไมเหรออาจารย์ ภาษานะครับไม่ว่าเราจะเรียนอะไรก็ตามเราต้องเริ่มต้นจากการเข้าใจก่อนใช่ไหมครับเข้าใจว่า a dog แปลว่าสุนัขใช่ไหมครับ a widow แปลว่าแม่ม่ายทำไมต้องเป็นคำนี้ด้วยก็ไม่รู้นะฮะหรือ run แปลว่าวิ่งใช่ไหมฮะเหมือนเดียวกันเลยครับว่าถ้าเราเข้าใจความหมายคำศัพท์แล้วเนี่ยความรู้เบื้องต้นของเราพอมีอยู่นะครับ ในห้องเรียนด้านความยั่งยืนไม่ว่าคุณจะเป็นคุณหมอนักดนตรีนักธุรกิจหรืออะไรก็ตามที่ต้องเรียนความยั่งยืน101เราจะคุยกันถึงความหมายก่อนครับว่ามันคืออะไรยั่งยืนอะไรยั่งยืนครับยั่งยืนคือสิ่งที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้มันต้องยั่งยืนมันต้องไม่หมดไป และคนรุ่นหลังๆก็ต้องได้มันด้วยอันนี้เป็น textbook definition แต่ความจริงคือทำอย่างไรที่เราที่จะไม่ตะกละตะกรามนะครับและใช้ทุกอย่างอย่างมีสติ และก็ทำให้มันสามารถอยู่ได้นะครับนี่คือแนวคิดพอได้คำศัพท์เข้าใจความหมายแล้วนะครับ101ของเรานะครับเราไปต่อถึงประเด็นที่2ครับภาษาของพวกเราเนี่ยต่อให้พวกคุณรู้เข้าใจท่องคำกริยาคำนามได้แต่ถ้าไม่ได้ออกไปใช้เนี่ย ไอตัวดาบทางภาษาของคุณมันจะทื่อมันจะด้านใช้ไม่ได้นะครับเจอฝรั่งก็ต้องวิ่งหนีกันเจอคนต่างชาติก็ไม่รู้ทำยังไงได้แต่ยิ้มนะครับความยั่งยืนเช่นเดียวกันครับถ้าเรารู้ความหมายของ เรื่องของ greenhouse gas เรื่องของ climate change เรื่องของการรักษาน้ำเรื่องของความไม่เท่าเทียมในสังคมรวมไปถึงเรื่องของสงครามและโอกาสที่จะเกิดขึ้นจากการไม่มีทรัพยากรเราก็ต้องมานั่งระดมสมองว่าในฐานะปัจเจกเราทำอย่างไรได้ ปัญหาที่เราเจอในห้องเรียนในระดับมหาวิทยาลัยของประเทศไทยนะครับคือเรามักจะไปไม่ถึงจุดนั้นครับทุกท่าน เราบอกได้แค่ว่า เฮ้ย เราเจอ climate change นะโลกมันร้อน ของกินไม่มีต้องรบกันแน่ so what ทำไงต่อครับ มันตอบไม่ได้ครับ ทุกคนก็บอกว่า โอเคอาจารย์ก็ it's nice to know แต่แล้วไงต่อใช่ไหมฮะ เราต้องมาคิดกันต่อครับว่าในขั้น action เนี่ย acquisition ต่อมาเนี่ย เราจะให้เขาทำอะไรดีกับใคร ซึ่งในขั้นตอนแรกเนี่ยเราบอกว่าถ้าปัญหามันเกิดขึ้นจากเด็ก เราก็ต้องเตรียมครูให้เข้าใจเรื่องนี้ ในขั้นตอนที่ 2 ถ้ามันเกิดจากกระบวนการ เราก็ต้องหา partner มาช่วยกันทำงานนะครับ ทุกวันนี้โรงเรียนในประเทศไทยเราเริ่มทำเรื่องนี้แล้ว ท่านที่มีลูกหลานอย่าเพิ่งตกใจนะครับ ถ้าเกิดวันใดวันหนึ่งลูกหลานท่านชวนมาคุยเรื่องโปรเจกต์ของ climate change หรือเรื่องของการประหยัดงานทรัพยากรด้านพลังงานเป็นต้นเป็นเรื่องที่เขาคุยกันทุกวันแล้วนะครับ ทีนี้พอเข้าใจแล้วสามารถทำได้ ขั้นที่3เนี่ยเป็นขั้นที่ยากที่สุดนะฮะในแง่ของการเปลี่ยนความรู้ให้กลายเป็นสิ่งที่เรียกว่า transformation ทุกวันนี้เราพูดถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นครับ ภาษาอังกฤษมันจะเกิดผลกระทบได้ก็ต่อเมื่อท่านเข้าใจได้ใช้แล้วเนาะแล้วเอาไปสร้างอะไรบางอย่างเช่นกลายเป็นอาชีพ เอาไปสร้างบทสนทนา เอาไปทำเป็นบทละครร้องเพลงหรืออะไรทำนองนี้ได้ใช่ไหมครับ ความยั่งยืนก็เช่นเดียวกันครับ หากท่านทำแล้วมันเกิดความเปลี่ยนแปลง ผลกระทบ ซึ่งไม่ใช่ผลกระทบเฉพาะตัวเราเท่านั้น ผมเข้าใจครับว่าโลกทุกวันนี้มันโหดร้าย เราบอกว่าผลกระทบกับตัวฉันก็พอแล้ว แต่คิดดีๆนะครับว่าอะไรก็ตามที่เราทำเนี่ยมันส่งผลกระทบถึงคนอื่นแน่นอนเลย แต่ผลกระทบนั้นเราสามารถมองได้ครับว่าเป็นบวกหรือลบ เพียงแค่เรามีสติก่อนที่จะใช้อะไรก็ตามนะครับ หรือจะวางแผนทำอะไรก็ตาม ดังนั้นทุกวันนี้เราเห็นว่าภาคธุรกิจ เช่นบริษัทต่างๆ รวมถึงหน่วยงานอย่างเช่นตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยต่างก็มองเห็นความจำเป็นในการเข้ามามีส่วนร่วม เราจะเห็นนะครับว่าตอนนี้สถาบันการศึกษาไม่ว่าจะเป็นระดับไหนก็ตามเนี่ยจะต้องดึง partner เข้ามานะครับ ความน่ารักของประเทศไทยคือเราเป็นประเทศที่คนชอบใช้คำว่าคนไทยใจบุญมีน้ำใจเนาะซึ่งมันก็มีจริงในหลายบริบท แต่บางบริบทก็ไม่จริงเสมอไปนะฮะเราจะพบว่าบริษัทเหล่านี้องค์กรนี้หน่วยงานนี้พยายามที่จะดึงคนของเราเข้าไปนะครับ เพราะว่าคำถามหลักที่ผมเจอเสมอคือ อาจารย์ เราพร้อมหรือยังเนี่ยจะไปแข่งกับตลาดโลกมีคนรู้เรื่องความยั่งยืน ESG สิ่งแวดล้อม blah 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 ผมก็บอกว่าอาจารย์ยังไม่รู้เรื่องเลยแล้วจะไปสอนอะไรเด็กได้นะครับ ตอนนี้เราต้องละความเป็นอีโก้ลงนะครับครูบาอาจารย์ทั้งหลายแหละแล้วก็ดึงคนที่รู้เข้ามาทำเพราะเราไม่ใช่พหูสูตร อันนี้เป็น message ที่สำคัญนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับผมอยากจะบอกทุกท่านครับว่าถ้าเกิดเราไปถึงขั้นตอนนี้ได้แล้วเราสร้างผลกระทบได้เนี่ยแน่นอนครับว่าเราเห็นความสำคัญของความยั่งยืนครับเพราะว่าความยั่งยืนเป็นเรื่องของเราทุกคน เราทุกคนสามารถบอกส่งผ่านแล้วก็สร้างความเปลี่ยนแปลงได้ตั้งแต่ระดับการบริโภคของเราเองจนถึงการใช้ชีวิตทั่วไปและการทำงานนะครับ ที่สำคัญคือมันไม่ใช่สิ่งที่ทำแล้วเป็นเรื่องดี แต่มันเป็นเรื่องจำเป็นครับ ผมอยากจะบอกว่าเรื่องของความยั่งยืนเป็นเรื่องของทุกวันนี้ครับ เป็นเรื่องของปัจจุบันไม่ใช่เรื่องของอนาคต ดังนั้นคำกล่าวที่บอกว่าเอ้ยไว้พรุ่งนี้ไว้ทำกัน mañana mañana tomorrow tomorrow อันนั้นคือความเฉยชาของพวกเรานะครับ ดังนั้นมันไม่สายเกินไปนะครับ ที่เราจะลุกขึ้นมาทำอะไรร่วมกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งน้องที่นั่งฟังอยู่และเป็นนักศึกษา พวกน้องจะต้องเจอคำถามมากมายเลยว่า ถ้าคุณจะทำงานกับเรา คุณจะทำอะไรที่ทำให้องค์กรของเรายั่งยืนได้ หากคุณเป็นประชากรของประเทศ หากคุณเป็นพลเมืองที่ดี หากคุณเป็นผู้นำ คุณจะทำอะไรให้เกิดความยั่งยืนทางด้านของสิ่งแวดล้อม ความมั่นคงทางอาหาร ภัยพิบัติที่น้อยที่สุด และที่สำคัญครับ พวกเรามีความสุขมากที่สุดครับ ผมคิดว่า message สุดท้ายที่แท้จริงผมก็คือ จริง ๆ แล้วผมไม่ชอบเรียนภาษาอังกฤษ จริง ๆ แล้วผมไม่ชอบเรียนภาษาฝรั่งเศส ผมไม่ชอบแนะแนวหรอกครับ ผมชอบเรียนอะไรก็ตาม ที่สามารถเอามา act เอามาทำความปฏิบัติ แล้วก็สามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงอย่างน้อยที่สุดให้ตัวของผมเองได้ พวกคุณคิดเหมือนผมไหมครับ สวัสดีครับ